นะครับกะมาฮอดหนองวัวซอประมาณเกือบหกโมงแลงพี่น้องเด้อนะครับคันแรกที่เป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้อาจจะได้ไต่ไฟอยู่นะครับ ก็สิใช้เวลาจักเร็วเติบนะครับประมาณจักชั่วโมงน้อยๆนะครับ เอามาสามชุดพี่น้องเด้อนะตัวนี้ก็ผ่านขุดมันตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ได้แล่นเอา ผ่านนะครับไปให้ เอฟ ซี นะครับผม ที่ได้ไปส่งผ่านน้ำนะครับ ได้ได้โทรบอกเขาเจ้านะครับเป็น ตัวนี้ที่เป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ อยู่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับคันแรก นะครับของรอบแล้วก็ เทศนี้ก็สิแล่นขึ้นไปส่งผ่านเสร็จเราก็ขึ้นไปอำเภอเมืองเออสิขึ้นไปพุ่นละครับ สวนคูหากรนะครับโดยแล่นลงมาอำเภอเมือง ไปหนองบัวลำพู แล้วก็จังสิได้กลับบ้านทางไอ้ อิหยังอะ ไปชุมแพนะครับตัวนี้ นะครับอยู่หนองวัวซอห่างจากหนองวัวซอบ่ไกลดอกพี่น้อง ปลั๊กไฟอยู่ทางใดบุล่ะ ปลั๊กไฟโอ้ครับ มีมีครับมี นะครับตัวนี้ คอยติดตามเบิ่งพี่น้องเด้อ ร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมอยู่บ้านบักหญ้านะครับผมอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับคันแรกอะ จบไปอยู่ที่ประมาณ จักโมงแล้วตอนนี้ ทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่ง นะครับก็ใช้เวลาพอประมาณบ่หลายดอกครับผมก็มาถึงหกโมงหน่อยๆ นะครับก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับต่อเอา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 ไฟลงก่อน นะครับเดี๋ยวที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับอยู่บ้านบักหญ้าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับเสร็จจากนี้ก็สิแล่นขึ้นไปส่งผ่านนะครับผมอยู่พุ่นละอีกประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับ อยู่ซอยที่ผมเคยมาติดอยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอุดรคือเก่าแหละครับ แล้วก็ที่แล่นไปนอนอยู่ไอ้อำเภอ ไอ้ ไอ้นั่นนะพี่น้อง ไอ้อิหยังอะสุวรรณคูหานะครับยามเช้าติดติด เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับตัวเชิญออกครับพี่เลย เวียงเวียงมานี่ ยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นแยกระบบกระบอก control เหลือเบิดนะครับผมโอ้ ลูกพี่ก็เห็นแห้งแต่ว่า พอละพอแล้ว นะครับเดี๋ยวก็ไปส่งผ่านกันต่อเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ ไฟเขาเลือบ
เวลาเขาปล่อยปลานกแก้วเนี่ยเขาเขากดเขาตัวไหนไป
อยู่ข้าง control ละอันนี้ตัวดึงอยู่ ครับมาต่อพี่ พอนะครับ แยกกระบอก control ใหม่เบิดทุกอย่างติดตั้งหัวหน้าบ้านบ้านบางยาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ้านบางยานะครับ อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีหนองหนองวัวซอก็หลายคันนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดนะครับโทรกันเข้ามาได้นะครับมื้อนี้งานเข้าอยู่ประมาณเกือบสิบคันนะครับผมมือเดียวนะครับ นะครับพอตะได้วางสายทุ่มเครื่องหันนี่ครับตั้งแต่มาฮอดนะครับ เกือบสิบคันนะครับวันเดียวนะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนอะยี่สิบแปดนะครับสิงหา งานเข้ามือเดียวเกือบสิบคันพี่น้องบ่รวมมืออื่นอีกนะครับ นะครับรอบต่อไปก็สิไป จังหวัดไอ้กาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อ
อายุว่าเงิน
โอ้ยเอาตัวเนาะเอาเสียไปเอาเสียไป ได้เสียเอาอันจับฉลากท้องน้ำมูเนี่ยจับไป โอเคนะพี่น้องเนาะจะไปไปส่งผ่านกันตอนเลยนะครับ
ได้บ่ได้ครับ